สวัสดีค่ะ Jaidee Yuri นะคะแม่บ้านเยอรมัน วันนี้มาสวนอีกแล้ว ใจจะมาเก็บถั่วฝักยาวที่เม็ดแก่เนาะเอาไว้ทำพันธุ์ แล้วก็มาดูฟักลูกใหม่ที่มันเกิด มันโตแล้ว เดี๋ยวไปเราไปดูกัน นี่เพื่อนๆ ลูกใหญ่ด้วย นี่เห็นไหม เมื่อไม่นานนี้เองประมาณสักอาทิตย์2 อาทิตย์เนาะใจยังเห็นลูกเล็กๆอยู่เลย นี่ตอนนี้มันใหญ่แล้ว นี่ก็อีกลูกนึง แต่ใจคิดว่าคงจะไม่โตมากกว่านี้ เดี๋ยวใจจะเก็บไปกินต้มจิ้มน้ำพริกเนาะก็หลบอยู่ในนี้อีกลูกหนึ่งอยู่ฝั่งนี้นะเก็บได้2 ลูกเดี๋ยวจะให้ป้าลูกหนึ่งมันคงจะไม่โตแล้วล่ะเพื่อนๆเอ๋ยเพราะอากาศมันหนาวช่วงนี้ ดูเครือเขาก็เริ่มล้มแล้ว ยุบลงเยอะมาก แล้วใจก็จะมาเก็บข้าวโพดอ่อนเนาะไปต้มจิ้มน้ำพริกดูสิความหนาวอ่ะใบมันไหม้หมดเลยเห็นปะข้าวโพดอ่ะแต่ลูกใหญ่นี้ก็เครือมันยังสดอยู่นะแล้วมันดูท่าทางมันยังไม่แก่ก็ต้องเอาไว้ก่อนเดี๋ยวกลัวเม็ดมันข้างในมันจะไม่ดำเนาะปีที่แล้วใจเอาไว้อะเม็ดมันไม่ดำปลูกไม่ค่อยขึ้นนี่ใจจะมาเก็บถั่วฝักยาวที่ฝักมันแก่แห้งแล้วนะเอาไว้ไปทำพันธุ์พวกปีหน้าเครือก็เริ่มตายหมดแล้วนะน่าสงสารนะถั่วนะเหลือแต่ก้านจริงๆด้านแล้วก็เหลือแต่ใบด้านบนเนาะที่ตัวน้องกวางเขากินไม่ได้นะดูต้นข้าวโพดก็ล้มระเนระนาดเลยนี่วันนี้ใจเก็บข้าวโพดอ่อนไปนี่แล้ววันนี้ฟักนะใจเก็บให้ป้าเขาแล้วอันนี้ข้าวโพดก็แบ่งให้ป้าเขานะและลูกนี้ใจเอาไว้เองลูกนี้มันน่าจะเม็ดแก่แล้วล่ะเพราะเครือมันตายแล้วแต่อันเนี้ยมันต้มจิ้มน้ำพริกได้ต้มจืดได้เนาะแล้วก็ซูกินี่ลูกเนี้ยเพื่อนๆที่มันแก่นะเราอะเอาไปต้มจืดได้เนาะแคะเม็ดมันออกแล้วเอาไปต้มจืดอร่อยเหมือนฟักเลยเพื่อนๆตอนแรกใจก็ไม่รู้นะลูกใหญ่ที่ใจเอาไว้ทำพันธุ์น่ะใจลองเอาต้มจืดกินอร่อยเพื่อนๆเหมือนฟักเลยวันนี้ใจก็ขอตัวแค่นี้นะไว้เจอกันคลิปวิดีโอหน้าค่ะสวัสดีค่ะ